สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้มาพูดคุยในเรื่องของระเบียบการเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกันนะครับ ในคลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเงื่อนไข เกี่ยวกับการจ่ายเงินยืมสำหรับผู้ที่จะยืมเงินจากท้องถิ่นเนี่ยไปปฏิบัติราชการต่างๆนะครับ เขามีเงื่อนไขมีหลักเกณฑ์ในการจ่ายเงินยืมอย่างไร ในประเด็นนี้นะครับ กฎหมายเนี่ย ที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน การฝากเงิน การเก็บรักษาเงินและการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม ในข้อ แปดสิบสี่ นะครับ เขากำหนดเอาไว้ว่า ในการจ่ายเงินยืมเนี่ยนะครับ จะจ่ายได้แต่เฉพาะที่ผู้ยืมเนี่ย ได้ทำสัญญาการยืมเงิน และผู้อนุมัติ และผู้บริหารท้องถิ่นได้อนุมัติให้จ่ายเงินยืมตามสัญญาการยืมแล้วเท่านั้นนะครับ ก็คือจะต้องทำสัญญาและผู้บริหารอนุมัติ โดยจะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขต่างๆ ดังนี้ วงเล็บหนึ่งจะต้องมีงบประมาณเพื่อการนั้นแล้วนะครับ วงเล็บสองเนี่ยผู้ยืมได้ทำสัญญายืมเงินขึ้นสองฉบับ นะครับ จะต้องทำสัญญายืมเนี่ยสองฉบับ โดยผู้ยืมได้รับเงินตามสัญญาการยืมแล้วเนี่ยก็ให้ลงลายมือชื่อรับเงินในสัญญาการยืมเงินทั้งสองฉบับ พร้อมกับมอบให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ให้ยืมเนี่ยเก็บรักษาเอาไว้เป็นหลักฐานหนึ่งฉบับ แล้วก็ให้ผู้ยืมเนี่ยเก็บไว้หนึ่งฉบับ และรับรองว่าจะปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับหรือคำสั่งที่ได้กำหนดไว้สำหรับเรื่องนั้น และจะนำใบสำคัญคู่จ่ายที่ต้องรวม ที่ถูกต้องรวมทั้งเงินเหลือจ่ายเนี่ยส่งคืนตามที่กำหนดในข้อ แปดสิบหก นะครับ ถ้าไม่ส่งตามกำหนดก็จะชดใช้เงินหรือยินยอมให้ท้องถิ่นเนี่ยหักเงินเดือน ค่าจ้าง บำเหน็จ บำนาญ หรือเงินอื่นใดอันจะพึงได้รับจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชดใช้เงินยืมนั้น นะครับ กรณีที่ผู้ยืมเนี่ยไม่มีเงินใดๆอันจะพึงได้รับจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะหักส่งใช้เงินยืมได้ ก็ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดให้ผู้ยืมเนี่ยหาหลักทรัพย์มาวางเป็นประกัน หรือหาบุคคลมาทำสัญญาค้ำประกันไว้ต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ กรณีตามวรรคสองนี่นะครับ ถ้าเขาไม่มีเงินที่ท้องถิ่นสามารถจะหักได้นะครับ ก็จะต้องจัดหาหลักทรัพย์เนี่ยมาวางเป็นประกัน หรือว่าหาบุคคลมา ทำสัญญาค้ำประกันเอาไว้นะครับ วงเล็บสามเนี่ยการอนุมัติให้ผู้ยืม ในการยืมเงินเพื่อใช้ในราชการแต่ละรายเนี่ยให้ผู้มีอำนาจพิจารณาอนุมัติให้ยืมเท่าที่จำเป็นนะครับ โดยอนุมัติให้ได้เฉพาะผู้ที่มีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติงานนั้นๆและห้ามมิให้อนุมัติให้ยืมเงินรายใหม่ ในเมื่อผู้ยืมนั้นนะครับยังไม่ได้มิยังมิได้ชำระคืนเงินยืมรายเก่าให้เสร็จสิ้นไปก่อนนะครับ ก็คือถ้าเขามีเงินยืมที่ยืมไปแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ ดำเนินการชำระคืนให้เสร็จสิ้นนะครับก็ไม่ อนุมัติให้ยืมเงินรายการใหม่นะครับ ต่อมาในกรณีการเดินทางไปราชการเป็นหมู่คณะก็อาจให้ผู้มีสิทธิ์คนใดคนหนึ่งเป็นผู้ยืมแทนก็ได้นะครับ ต่อมาในวงเล็บสี่เนี่ยกรณีครบกำหนดเวลาการส่งใช้เงินยืมแล้วถ้าผู้ยืมยังไม่ชดใช้เงินยืมก็ให้ผู้บริหารท้องถิ่นมีอำนาจในการสั่งการให้ผู้ค้างชำระเงินยืมเนี่ยส่งใช้เงินยืมภายในกำหนดเวลาตามที่เห็นสมควร แต่ว่าอย่างช้าไม่เกินสามสิบวันนับแต่วันครบกำหนด ถ้าผู้ยืมขัดขืนหรือหลีกเลี่ยงไม่ยอมชดใช้เงินยืมก็ให้ให้นำความตามวงเล็บสองมาใช้บังคับนะครับแล้วก็รายงานให้ผู้บริหารท้องถิ่นทราบ ก็คือในเรื่องของการหักเงินเดือนค่าจ้างบำเหน็จบำนาญหรือเงินอื่นใดนะครับ ที่พึงได้รับเนี่ยนะครับชำระคืนนะครับหรือว่า ในเรื่องของการนำหลักทรัพย์มาวางค้ำประกันหรือบุคคลมาค้ำประกันนะครับก็ให้ดำเนินการตามวงเล็บสองกรณีที่ผู้ยืมเนี่ยขัดขืนหรือหลีกหลีกเลี่ยงนะครับไม่ยอมชดใช้เงินคืนนะครับ ต่อมาเนี่ยในวงเล็บหกนะครับการส่งใช้เงินยืมให้หัวหน้าหน่วยงานคลังปฏิบัติดังนี้ วงเล็บกอไก่ ให้หมายเหตุจำนวนเงินและวันเดือนปีที่ส่งใช้ในสัญญาการยืมเงิน วงเล็บขอไข่ต้องเก็บเก็บรักษาการสัญญาการยืมเงินนั้นเป็นเอกสารสำคัญในราชการ วงเล็บคอควายถ้ารับคืนเงินเป็นเงินสดก็ให้ออกใบเสร็จรับเงินให้แก่ผู้ยืมไว้เป็นหลักฐานด้วย วงเล็บงองูให้บันทึกรายการส่งใช้เงินยืมในทะเบียนเงินยืมไว้ด้วยโดยให้ผู้ยืมเนี่ยลงชื่อในทะเบียนเงินยืมสำหรับรายการที่ส่งใช้นั้นนะครับนี่คือหลักเกณฑ์และเงื่อนไข ในการจ่ายเงินยืมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับ